สนับสนุนโดยบริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัท ที พี ไอ จำกัดมหาชน เครื่องกรองน้ำมาซูมาธนาคารออมสิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมหัศจรรย์แห่งปัญญาค่ะดิฉันไข่มุกชุติมาดุรงเดชเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงปัญญาสร้างสุขในวันนี้นะคะเราจะมาสนทนาธรรมกันเรื่องการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะและวันนี้นะคะคุณผู้ชมท่านเจ้าคุณมีคำแนะนำเยอะแยะมากมายนะคะที่เราจะธรรมชาติบำบัดกันได้ง่ายๆที่บ้านให้เราห่างไกลจากโรคร้ายทุกประการค่ะถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้าวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกค่ะและในช่วงสนทนาธรรมช่วงนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านพระเดชพระคุณพระราชยานกวีหรือท่านปิยโสพลมาให้สติให้ปัญญาและให้ความรู้ค่ะกราบนมัสการท่านเจ้าคุณเจ้าค่ะ
อ่าขอเจริญพรอ่า
ท่านเจ้าคุณเจ้าค่ะ ช่วง ระยะเวลาช่วงนี้คนก็จะเป็นเจ็บป่วยมากขึ้นนอกเหนือจากเจ็บป่วยทางด้านเฉียบพลันแล้วบางคนที่มีโรครุมเร้าอยู่แล้วที่ไม่สามารถหายได้เนี่ยเขาก็จะทุกข์มากกว่าเดิมเพราะว่าจะมีโรคที่เป็นโรคประจำตัวที่จะต้องรักษาอยู่แล้วอยากจะให้ท่านเจ้าคุณให้กำลังใจกับคนที่เป็นโรคที่ไม่มีทางออกที่จะต้องรักษาไปเรื่อยๆด้วยเจ้าค่ะ
อืม ก็ขอเจริญพรว่า ต้องเข้าใจธรรมชาติของ ชีวิตนิดหนึ่ง ชาติปิทุกขาการเกิดเป็นทุกข์ชราปิทุกขา การแก่ ก็เป็นทุกข์มรณะปิทุกขัง ความตายเนี่ยก็เป็นทุกข์ อันนี้ธรรมชาตินะ
เจ้าค่ะ
แต่ว่าเกิด ระหว่างเกิดจนถึงตายเนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งที่มัน เบียดเบียนเราอยู่นั่นคือโรคภัยไข้เจ็บ
เจ้าค่ะ
มันเหมือนต้นไม้มีหนอน
เจ้าค่ะ
มีเพลี้ย
เจ้าค่ะ
มี แมลงต่างๆไปกิน
เจ้าค่ะ
ข้าวโพด
เจ้าค่ะ
ก็จะมีพวก ตั๊กแตนปาทังก้า
อืม
สารพัดอย่าง ที่มันจะไปกินนะมันก็เป็นของธรรมดา
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจเรื่องธรรมชาติเนี่ยเราก็จะมีวิธีป้องกัน
อืม
ญาติโยมหลายคน ตอนที่สังขารร่างกายดีใช้เต็มที่เลย
เจ้าค่ะ
ไม่ดูแลอาหารอยากกินกิน
เจ้าค่ะ
นอนก็ไม่พอออกกำลังกาย ไม่ทำไม่ขยับเขยื้อนนะ ก็จะทำให้เกิดปัญหาสิ่งหนึ่งที่ตามมานั่นคือป่วยเรื้อรัง
เจ้าค่ะ
หรือว่าอ่อนเพลียสะสมเสร็จแล้วก็
เจ้าค่ะ
ไปป่วยทีเดียวแรงๆเลยอ้าวคราวนี้
เจ้าค่ะ
เพิ่งนึกได้ว่าโอ้โหเรานี่พลาดไปแล้ว ตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวตอนแข็งแรง ไม่เคยตีแบดไม่เคยเล่นเทนนิสไม่เคยออกกำลังกายไม่เคยกระโดดโลดเต้นไม่เคยลดน้ำหนัก
เจ้าค่ะ
นะ ไม่เคยไปว่ายน้ำ พอเจ็บไข้ได้ป่วยค่าใช้จ่ายตามมานะไข่มุก
เจ้าค่ะ
แพงไหมค่าใช้จ่ายทุกวันนี้
เจ้าค่ะ
แพงมากๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นาทีชั่วโมงวัน คิดเป็นอย่างนั้นเลยนะ
เจ้าค่ะ
ยาหยูกยารักษาโรคแพงมากประกันเองก็ช่วยไม่ได้หรอกอย่าไปคิดว่าทำประกันหลายบริษัทแล้วจะรอด จะปลอดภัยเขาจะจ่ายเบี้ยประกันให้เต็มที่ป่วยเลย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
<laughs> รอป่วยเพราะว่ามั่นใจในประกัน
<laughs>
<laughs> มีกรมธรรม์ประกันชีวิตอยู่ อย่างนี้ก็ถือว่า ผิดพลาด การป้องกันสำคัญกว่าการรักษา
อืม เจ้าค่ะ
หลวงพ่อก็เลยคิดโครงการหนึ่งขึ้นมา
เจ้าค่ะ
ก็คือว่า ทำแผ่นหินไว้ให้คนเหยียบ
เจ้าค่ะ
อ่าทำแผ่นหินไว้ให้คนเหยียบตอนนี้เราจะวางแผ่นหินไว้ทุกที่เลยนะ เอาไว้ให้คนเหยียบ เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรเจ้าค่ะ
เพราะร่างกายภายในของมนุษย์เนี่ย มันไม่สามารถจะเอาออกมานวดได้
เจ้าค่ะ
ปวดหัวใจปวดตับปวดปอดปวดไตปวด พวกลำไส้ลำไส้อะไรต่างๆต่างๆที่อยู่ในร่างกายเราเนี่ย มันถูกกระตุ้นผ่านฝ่าเท้า
เจ้าค่ะ
ฝ่าเท้าเนี่ยคือสิ่งมหัศจรรย์
อืม
ที่น่าศึกษาน่าเรียนรู้มาก
เจ้าค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นลายฝ่าเท้า ลายมือลายฝ่าเท้าหรือ หรือ อุ้งเท้าของเราแต่ละจุดเนี่ยมันมี จุดสะท้อนไปที่ภายในทั้งหมด
อืม
เช่นกระเพาะ ตับม้ามหัวใจสมองอยู่ที่ฝ่าเท้าหมดเลย
เจ้าค่ะ อันนี้เป็นศาสตร์ของญี่ปุ่นกับจีนใช่ไหมเจ้าค่ะ
อ่าญี่ปุ่นจีนศาสตร์ไทยของเราก็มีเรื่องนวดเรื่องอะไรเรื่องภายนอกแต่จีนเนี่ยภายใน
อืม อืม เจ้าค่ะ อืม
เพราะฉะนั้น หลวงพ่อก็เลยมานั่งนึกว่าเอ๊ะทำอย่างไรคนถึงจะไม่ป่วย นี่พูดถึงว่าจะไม่ป่วยก่อนนะหลังจากนั้นเราจะมาคุยกันว่าถ้ากำลังป่วยอยู่จะทำยังไง
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ป้องกันไม่ให้ป่วยเนี่ย ช่วยเท่ากับช่วยหาเงินได้นะ สมมติว่าวันหนึ่งเราไม่มีเงิน
อืม
ไม่มีเงินหาเงินไม่ได้เลย หนึ่งพัน บาท ถ้าสมมติว่าค่าใช้จ่ายของเราเนี่ย เราหาเงินได้วันละพันบาท
เจ้าค่ะ
นะ วันหนึ่งหาเงินไม่ได้เท่า หนึ่งพัน ตกงานอยู่ออกกำลังกายเลยสิบท่า สิบท่า
เจ้าค่ะ
ท่าละร้อยบาท
โอ้โห
เท่ากับเราหาเงินได้ หนึ่งพัน บาท
เจ้าค่ะ
นั่นหมายความว่าอย่างไรสุขภาพที่ดีเนี่ย มันจะป้องกันไม่ให้เราไปเสียเงินตอนป่วย
อืม โอ้เป็นเรื่องที่น่าคิดมากเลยเจ้าค่ะไข่มุกไม่เคยคิดอย่างนี้เลยไข่มุก
เออ
ที่จริงที่ท่านเจ้าคุณบอกมาถูกทุกข้อเลยเจ้าค่ะ
ใช่
เห็นด้วยหมดทุกอย่างเพราะว่าถ้าเราแค่เราออกแรงอะเราก็ได้
ออกแรง
เราก็ได้กำไรชีวิตแล้วใช่ไหมเจ้าค่ะ
ไข่มุกลองกำมือนะไข่มุกลองกำมือเวลาที่ไข่มุกไปบริจาคเลือดใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
เขาให้กำไหม
กำเจ้าค่ะ
กำ
แล้วก็บีบคลาย
กำแล้วเกิดอะไรขึ้น บีบคลายบีบคลาย กล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยมันสูบฉีดเลือดทำให้เลือดเนี่ยออกมา
เจ้าค่ะ
นี่เห็นไหมแค่นี้เองถ้าเราไม่บริจาคไม่มีที่ให้เลือดออกเลือดก็จะวิ่งจุดขึ้นไปเลี้ยงสมองนะ
เจ้าค่ะ
นี่ลองกำดูดิกำไปเรื่อยเนี่ยกำแล้วก็ปล่อย กำให้ถูกจังหวะเนี่ยกำแล้วก็ปล่อยเรื่อยๆเสร็จแล้วก็ทำ ทำไปเรื่อยเออดัดไม่ให้นิ้วมัน
แข็ง
แข็งบางทีเนี่ยนิ้วล็อกใช่ไหม
นิ้วล็อกค่ะเป็นเป็นโรค
เป็นไหม อ่า
โรคฮิต
อ่าโรคฮิตนิ้วล็อก
ตอนนี้เพราะว่าจับมือถือเล่นมือถือ
ใช่ฮะเล่นมือถือหงิกงอกันไปหมดแล้ว <laughs> ทุกวันนี้แล้วก็เอวก็เดี้ยงหลังก็ค่อมแล้วก็เอวก็หนาหนาเตอะตะ
เจ้าค่ะ
คนทุกวันนี้การขยับเขยื้อนช้าลง ทุกครั้งที่เราขยับเขยื้อนช้าลงแสดงว่า เราเริ่มจะป่วยแล้ว ทุก
โอ้โห
เอ่อเริ่มจะป่วยแล้วต้องระวังให้ดีนะถ้าขยับเขยื้อนไม่เหมือนเดิมขึ้นลงลุกช้า แสดงว่า เริ่มจะป่วยแล้ว
ตระหนักเลยเจ้าค่ะเพราะช้าลงจริงๆเนาะค่ะ
<laughs> ถ้าช้าลง หรือถ้าเรา นอนน้อย
เจ้าค่ะ
สะสม เช่น หลับไปกับโทรศัพท์มือถือกับ iPad iPhone อะไรต่างๆเนี่ยนะแสดงว่าเรา เริ่มป่วยแล้ว
เจ้าค่ะ
นอน ทั้งไม่ได้สวดมนต์ไม่ได้ภาวนาไม่ได้นั่งสมาธิไม่ได้หลับตา
เจ้าค่ะ อื
ไม่ได้ทำให้อารมณ์ตกตะกอนป่วยจะมาทันทีเลย
ม อืม
เพราะ จะหลับไม่ลึก
สวดมนต์จะทำให้อารมณ์ตกตะกอนเหรอเจ้าคะโอ้
ใช่ อารมณ์ระหว่างวันเนี่ยโกรธเกลียดด่าคนนั้นว่าคนนี้ผิดหวังไม่สมหวัง
อ๋อ
มันจะไปตกตะกอน ไม่งั้นนอนสะดุ้ง ข้ามคืน
อ๋อ
ถ้ามันตกตะกอนก่อนประมาณสามทุ่ม สี่ทุ่มเนี่ยนะก่อนเข้านอนเราสวดมนต์ซะ
อื
สิบยี่สิบสามสิบนาทีนั่งสมาธิหน่อยหนึ่งสวดห้านาทีนั่งสมาธิห้านาที
ม เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะฮะ สิบนาทีพอละ
เจ้าค่ะ
เสร็จแล้วเราอารมณ์มันจะตกตะกอน
เจ้าค่ะ
เหมือนกับใส่สารส้ม
อื
น้ำขุ่นๆเนี่ย
ม
พอใส่สารส้มมันตกตะกอนใช่ไหม
เจ้าค่ะ
อารมณ์ขุ่นๆพอสวดมนต์ทำสมาธิตกตะกอน
อื
เข้านอนแบบสงบ
ม
หลับลึกหลับนิ่งหลับอิ่มตื่นเช้าขึ้นมาสดชื่น
โอ้
ถ้ายังขุ่นยังเป็นตะกอนอยู่
จะนอนไม่หลับ
หลับไม่ลึกหลับไม่นิ่งหลับกระวนกระวายหรือพลิกไปพลิกมาหรือไม่ก็ฝันร้ายตื่นเช้าขึ้นมาก็
หลับไม่ลึก อืม
ไม่สดชื่นอ้าว
โอ
ต่อไปอีกแล้วรับอารมณ์ใหม่ในวันรุ่งขึ้น
้ โห
ป่วยแล้วนะเริ่มป่วยไปเรื่อยๆป่วยไปเรื่อยๆอืม
อืม โหสะท้อนตัวเองมากเลยเจ้าค่ะ
<laughs>
เพราะว่าไข่มุกฝันร้ายหลังๆที่มีข่าวอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะก็หลับคาข่าว
อ่าใช่
YouTube
อืม
แล้วก็จะฝันร้ายทุกคืนเลยแล้วก็
นอนกี่ทุ่ม
นอนนอนสี่ห้าทุ่มเจ้าค่ะแต่บางครั้งก็แบบนอนไม่หลับเลยอยู่ดีๆก็นอนไม่หลับเจ้าค่ะ
อืม อ่าเดี๋ยวจะบอกนะ
อืม
ง่ายนิดเดียวนอนให้หลับเนี่ยนะ คือหนึ่ง เอาเกลือไป เทน้ำร้อนแล้วก็ใส่น้ำอุ่นเหยียบ
เหยียบ
เอ่อเหยียบลงไปในใน
น้ำที่มีเกลืออยู่
น้ำที่มีเกลืออยู่ในใน
เจ้าค่ะน้ำอุ่นๆ
อ่างกระมังก็ได้นะนี่หลังจากที่เรา
เจ้าค่ะ
อาบน้ำเสร็จแล้วนะเหยียบให้เรียบร้อยเหยียบเสร็จแล้วก็ทา
เจ้าค่ะ
ด้วยยาหม่องใส่ถุงเท้า
อ๋อ
เออใส่ถุงเท้า แล้วก็
ทาฝ่าเท้าหรือทาบนเท้าเจ้าค่ะ
ทาฝ่าเท้าใส่ถุงเท้าให้อุ่นให้อุ่นแบบร้อนเลย
อืม
อุ่นมันจะร้อน
อ๋อ
มันจะทำให้เลือด วิ่งหมุน
อื
จูดเลยนะมันจะ
ม
ขับเคลื่อน จะทำให้เลือดไม่ตกค้างเลือดหมุนภายในร่างกายของเราความอุ่นความร้อนของขี้ผึ้งนั่นแหละ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
แต่ว่าเอาถุงเท้าห่อนิดหนึ่ง
อื
พร้อมกับเกลือเกลือนี่ดึงออกตัวเกลือมันจะดึงออก
ม อ๋อ
ฝ่าเท้า แล้วก็เหยียบ เหยียบ ก้อนหิน
เจ้าค่ะ
เหยียบก้อนหินปุ่มป่ำนี่หลวงพ่อทำขึ้นมาก้อนหินนะน่ารักมากเลย
เจ้าค่ะ มุกได้ทำด้วยตอนที่มาปฏิบัติธรรมที่วัดพระรามเก้าเป็นสิ่งที่น่ารักมากเลยนะคะคุณผู้ชมใครที่มาปฏิบัติธรรมที่วัดพระรามเก้าจะได้หินกลับบ้านคนละคนละแผงเป็นหินที่เราทำเองนะคะเป็นหิน
อ่า ใช่ไหมฮะอ่านี่แหละนั่นแหละ <laughs> ใช่ฮะ ใช่เป็นหินที่เราทำเอง
ที่เราทำมาเพื่อท่านเจ้าคุณเนี่ยคิดค้นวิธีการป้องกันใช่ไหมคะป้องกันให้ให้โรคร้ายไม่เกิดกับเราด้วยการที่เราเอาหินเนี่ยมานวดฝ่าเท้าเป็นการกดจุดฝ่าเท้าไปในตัวอันนี้คือเป็นภูมิปัญญาของของศาสตร์ของประเทศจีนประเทศไทยประเทศญี่ปุ่น
ฮะ อืม ศาสตร์ธรรมชาติ
ศาสตร์ธรรมชาติรวมกันนะคะ
<laughs> มีจุดแหลมจุดนวดจุดหลายจุดมากๆเลยพอเราวางปั๊บเนี่ยนะก็จะเหยียบมันจะเจ็บจุดไหนมันเจ็บนี่มันบ่งบอกว่าหัวใจตับปอด
อืม ว่าเราอ่อนแอตรงจุดไหน
อ่อนแอตรงไหนเราก็ค่อยๆเน้นค่อยๆนวดไปเรื่อยๆ
เจ้าค่ะ อื
มันจะหายทำประมาณสักยี่สิบเอ็ดวัน
ม
ประมาณสามอาทิตย์ต่อเนื่องเช้า สักสิบนาทีเย็นก่อนนอนสิบนาทีเนี่ย
เจ้าค่ะ
จะเห็นผลทันทีเลย
เจ้าค่ะ
ไม่ต้องไปรักษากินยา
เจ้าค่ะ
ดื่มน้ำสะอาดก็พอละ
แล้วเกลือเกลือที่แช่เท้าเกลือกี่ช้อนโต๊ะเจ้าค่ะ
เกลือก็ประมาณกำมือหนึ่งอืมกำมือหนึ่ง
หนึ่งกำมืออืมก็เยอะเหมือนกันนะเจ้าค่ะ
ให้ท่วมตาตุ่มน้ำนะให้ท่วมตาตุ่ม
อืม เจ้าค่ะ
อันนี้ก็คือศาสตร์ง่ายๆ
เจ้าค่ะ
ที่ไม่ต้องลงทุนอะไร
เจ้าค่ะ
<coughs> หินก็ไม่มีราคาเกลือก็ไม่มีราคามาก
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
น้ำอุ่น พวกนี้เราใช้อยู่แล้ว
เจ้าค่ะ
นี่อันหนึ่งอันที่อันที่สองก็คือว่าป้องกันไม่ให้ป่วยเนี่ย
เจ้าค่ะ
ก็คือเราจะต้องยืดเหยียด
อืม
แต่ต้องมีการโค้งการดัดการยืดการเหยียดการกด
อืม
นี่นี่คือยืดเหยียดหมายถึงว่า
เจ้าค่ะ
ร่างกายของมนุษย์เนี่ยถ้าหากว่าเรานั่งนิ่งๆเล่นไลน์เนี่ยนะมันนิ่งมากเลยนะ นิ่งนิ่งมาก เขี่ยเขี่ยปัดปัดไปถูถูไถไถ ชั่วโมงหนึ่งหายไปแล้ว
ใช่เจ้าค่ะจริงเจ้าค่ะ
จริงไหม ทำให้เรานี่แต่ว่าจิตของเราเนี่ยมันดิ่งดีบลงไปเลยนะลึกลงไปเราไม่รู้มันไปถึงไหนโลกไหน
อืม
ใต้พื้นพิภพไหนก็ได้แล้วแต่
เจ้าค่ะ
เรื่องที่เราจะดู
อืม
มันลืมไปหมดเลย
จิตไหลไปกับอารมณ์
ใช่ฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ก็จะทำให้เรา เกรง ทำให้นอนไม่หลับ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ทำให้นอนไม่หลับ โลกของคนก็มีแค่นี้แหละ
เจ้าค่ะ
พอนอนไม่หลับปั๊บทุกอย่างตามมาเลย
อื
เพราะฉะนั้นเขาจึงพูดเรื่องถึงเรื่องหยอดกัญชารักษาโรคอะไรเงี้ยนะ
ม อืมเจ้าค่ะ
ก็ไปถามหมอหมอก็บอกว่าไม่มีอะไรท่านมันไม่ได้รักษาโรคแต่มันทำให้นอนหลับลึก พอนอนหลับลึกเนี่ยก็คือผลิต
โอ้
หลั่งสารทั้งหมดเนี่ยผลิตสารสารซ่อมแซมอ่ะ
เจ้าค่ะ
สารซ่อมแซมส่วนส่วนส่วนสึกหรอของร่างกายเนี่ยมันผลิตหมดเลยถ้านือนหลับลึกเนี่ย
อ ม
อ๋อเข้าใจแล้ว มีหน้ามันเป็นสารยาสารพัด ประโยชน์
อืมเจ้าค่ะ
หมออธิบายเลยว่ามันไม่ได้รักษาโรคอะไรโดยตัวมันเอง
เจ้าค่ะ
แต่มันทำให้ นอนหลับลึกแล้วร่างกายผลิต หลั่งสาร ในการซ่อมแซม ส่วนสึกหรอในระหว่างวันเนี่ย
เจ้าค่ะ อื
มันเหมือนกับซ่อมบำรุงอ่ะ
ม เจ้าค่ะ
นี่เห็นไหม อันนี้คือส่วนที่สำคัญมาก ประการต่อมาก็คือว่าไข่มุกจะต้องไม่เอาเครื่องมือสื่อสารไว้ในห้องนอน
เจ้าค่ะ
อืมเครื่องมือสื่อสารไว้ในห้องนอนถ้าจะเอาไว้ในห้องนอนนะ
อืม
ก็จะทำให้รบกวนคลื่น อาจจะเป็นหมันนะ
อืม
สมองก็ถูกคลื่นรบกวน
เจ้าค่ะ
อ่า หนุ่มสาวทุกวันนี้ทำไมมีลูกยากทำไมมีน้องแต่งงานแล้วไม่มี ครรภ์และตั้งครรภ์ไม่ได้เพราะว่าสารพวกนี้มันมาตามคลื่น
เจ้าค่ะ
เราก็เอาออกซะหรือหาไข่มุก
อืม
หาไข่มุกไปวางไว้
เจ้าค่ะ
หาไอ้พวก
แร่หินธรรมชาติ
แร่หินธรรมชาติเอาไปวางไว้สะท้อนกลับ
เจ้าค่ะ
หินพวกนี้ก็ได้ หินพวกนี้พวก
อืม เพื่อดูดดูดพลังงานไม่ดีใช่ไหมเจ้าค่ะ
ใช่ฮะป้องกันอืม
อ๋อ
ถ้าเรามีหยกมีอะไรก็แพงหน่อย เราไว้ใต้หมอนเอาไว้
<laughs> โอ้
มือของเราเนี่ยถ้าเรากำโทรศัพท์นะโทรนะ
เจ้าค่ะ
แล้วก็เอาใส่เป็นข้อมือ
ใช่ไหมคะ
<laughs> หยกอืม
นี่แค่จับหินก็รู้สึกดีขึ้นแล้วนะเจ้าค่ะ
มันเย็นนะหินมันจะเย็นอ้าวมาถึงช่วงช่วงที่ว่าถ้าป่วยแล้วจะทำยังไง
อืม เจ้าค่ะ
มันก็เป็น คำถามอีกคำถามหนึ่งเป็นช่วงหนึ่งของชีวิตที่ว่าก่อนป่วยกับกำลังป่วย
เจ้าค่ะ
คนทุกวันนี้มีป่วยหนัก ป่วยเรื่อยๆป่วยบ่อยๆป่วยแต่ว่า ไม่หายและก็ไม่ตายไม่หายและไม่ตาย
รักษาไปเรื่อยๆเจ็บไปเรื่อยๆอืม
รักษาไปเรื่อย ป่วยหนึ่งคนเท่ากับป่วยทั้งบ้าน
ใช่เจ้าค่ะ
อืม ป่วยหนึ่งเดือนอาจจะต้องขายบ้านรักษาตัว
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้น บ้านหลังไหนก็ตามถ้ามีคนป่วยอยู่ในบ้าน จะมีความทุกข์ความกังวลมากๆหลวงพ่อเคยคุยกับโยมคนหนึ่งที่มีคนป่วยอยู่ที่บ้านตั้งแต่เขาเกิดมา
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
คุณป้าของเขาก็ ต้องได้รับการดูแล
เจ้าค่ะ
ตลอดเวลาป้าอายุยืนอายุเก้าสิบกว่า เขาต้องเป็นนางพยาบาลไปในตัวมีคนป่วยเห็นคนป่วยตั้งแต่ เด็กๆเลยอยู่ในบ้าน
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าการเห็นทุกข์ก็จะเห็นธรรมได้ง่าย ข้อที่หนึ่ง
อืม
ข้อที่สองข้อต่อมาคือว่า ให้เรียนรู้เรื่องเมตตาธรรมเรื่องความ เป็นธรรมชาติของชีวิตจากคนป่วยนั่นแหละ ผู้ป่วยเองก็
เจ้าค่ะ
ดูแลรักษาตัวเองให้ดี
เจ้าค่ะ
อย่าเป็นคน เอาแต่ใจที่คนใครๆก็ไม่อยากจะ มาช่วยมาดูแลรักษา เราก็ต้องทำใจว่าเราคือคนป่วยนะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้นะ หลวงพ่อคิดว่าแบ่งชีวิตออกเป็นสองช่วงคือช่วงที่ไม่ป่วยแข็งแรงต้องออกกำลังกาย
เจ้าค่ะ
ต่อมาช่วงป่วยอย่าทำตนให้เป็นคน น่ารังเกียจ
เจ้าค่ะ
อ่า ก็ ขณะที่เราป่วยผู้อื่นจะต้องเป็นที่พึ่งของเรา
เจ้าค่ะ
ก็ ทำให้ ร่างกายของเราดีขึ้นเนี่ยเราต้อง ขอบคุณเขาอยู่กับเขาอย่างมีมิตรภาพ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ วันนี้กราบขอบพระคุณท่านเจ้าคุณมากๆเลยนะเจ้าค่ะที่มาแนะแนวว่า ถ้าเราไม่ป่วยเราจะต้อง มีการรักษาดูแลร่างกายของเราและจิตใจของเรายังไงให้ไม่ป่วยตลอดไปและถ้าเมื่อป่วยแล้วเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างในการดูแลจิตใจของเราและคนที่กำลังอยู่ในครอบครัวของเราด้วยวันนี้มุกรู้สึกประทับใจเกี่ยวกับการที่ ภูมิปัญญาที่เกี่ยวกับธรรมชาติ มันเยียวยาร่างกายได้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นธรรมะก่อนสวดมนต์ที่จะทำให้เราตกตะกอนของอารมณ์ทำให้เราหลับลึกขึ้น แค่น้ำเกลือแช่เท้าและทายาหม่องก็ทำให้หลับลึกขึ้นได้ด้วย และหินนะคะ คุณผู้ชมจากธรรมชาติ ถ้าใครอยากได้ต้องมาปฏิบัติธรรมนะคะ ถึงจะได้ไปนะคะ เป็นกุศโลบายด้วยใช่ไหมเจ้าคะ
<laughs> ทำเองก็ได้ ทำเองก็ได้ฮะเนี่ย
ถึงจะได้ไปบำบัดตัวเองที่บ้านนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าธรรมชาติรักษาเราได้นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่กำลังป่วยอยู่ ท่านเจ้าคุณก็ให้กำลังใจนะคะ ว่าต้องอาดูแลรักษาจิตใจของตัวเอง แล้วก็คนที่รักษาเราให้ดีๆด้วยนะคะ มีแต่ความเมตตากรุณาให้แก่กันและกัน วันนี้ไข่มุกได้ประโยชน์เยอะแยะมากมาย หวังว่าคุณผู้ชมจะได้ประโยชน์เช่นกันนะคะกราบนมัสการท่านเจ้าคุณเจ้าค่ะ
อ่าขอเจริญพร
ชีวิตนี้น้อยนัก แต่ชีวิตนี้สำคัญนัก พระนิพนธ์ของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ชีวิตนี้แม้มีน้อยนัก แต่ก็เป็นความสำคัญนัก สำคัญยิ่งกว่าชีวิตในอดีต และชีวิตในอนาคต ที่ว่าชีวิตนี้คือชีวิตนี้ คือชีวิตในชาติปัจจุบันนี้สำคัญ ก็เพราะในชีวิตนี้เราสามารถหนีกรรมไม่ดีที่ทำไว้ในอดีตได้ และสามารถเตรียมสร้างชีวิตในอนาคตให้ดีเลิศเพียงใดก็ได้ หรือตกต่ำเพียงใดก็ได้ ชีวิตในอดีตล่วงเลยไปแล้ว ทำอะไรอีกไม่ได้ต่อไปแล้ว ชีวิตในอนาคตก็ยังไม่ถึง ยังทำอะไรไม่ได้ เช่นนี้จึงกล่าวได้ว่าชีวิตนี้สำคัญนัก พึงใช้ชีวิตนี้ให้เป็นประโยชน์ ให้สมกับความสำคัญของชีวิตนี้
สนับสนุนโดยนครชัยแอร์ บริษัทรุ่งแสงแบตเตอรี่จำกัด
ในช่วงธรรมะชิวๆในวันนี้นะคะ คำถามจากทางบ้านจะเป็นอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
เมื่อก่อนเคยฆ่าสัตว์ มาบัดนี้ก็รู้สึกว่าเป็นทุกข์ใจ ควรจะทำอย่างไรดี อดีตที่ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป ปัจจุบันเท่านั้นที่จะแก้ไขได้ อนาคตก็ยังมาไม่ถึง เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคิดปรุงแต่งอะไรมากมาย เราทำวันนี้ให้ดีที่สุด เมื่อทำดีแล้ว ถ้าคิดว่าสิ่งที่ผ่านมานั้นเป็นรอยแผลในจิตใจของเรา เราควรจะอุทิศบุญกุศลให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เราเคยได้ไปทำร้ายเขาไปฆ่าเขา อย่างนี้จะดีกว่า และก็มุ่งมั่นทำดีต่อไป สวดมนต์นั่งสมาธิเดินจงกรม หรือทำดีให้มากที่สุด อย่างนี้เรียกว่าเราอยู่กับปัจจุบัน เพราะปัจจุบันเท่านั้นที่จะแก้ไขได้ ถ้าหากว่าไปคิดถึงอดีต หรือว่าไปคิดถึงอนาคตปรุงแต่งเรื่องโน้นเรื่องนี้ มันก็ไม่มีวันสิ้นสุด และใจของเราก็จะเศร้าหมองเปล่าๆ แต่ถ้าหากว่าทำปัจจุบันก็คือนั่งสมาธิบ้างสวดมนต์บ้าง แล้วใจของเราก็จะสงบเบิกบาน ในที่สุดสิ่งที่แล้วแล้วมาก็เป็นเรื่องของอดีตไป เราก็อยู่ในปัจจุบันพุทโธพุทโธสวดมนต์นั่งสมาธิ แล้วก็ทำบุญอุทิศให้แก่เขาไป แล้วในที่สุดใจของเราก็จะหายเศร้าหมอง ใจของเราที่คิดว่าเป็นบาปก็จะกลายมาเป็นบุญต่อไป
ชีวิตเป็นสิ่งที่สลับซับซ้อนและหลากหลาย แต่สิ่งที่มีความหมายต่อชีวิตที่สุดคือแม่ จะให้คนสักกี่คนชุบเลี้ยง จะให้กายสักกี่กายมาสัมผัส ก็ไม่มีใครจะเสมอเหมือน จากหนังสือแม่ชีวิตคืออะไร โดยปิยะโสภณ
วันนี้นะคะไข่มุกเชื่อเลยนะคะว่าทุกๆคนได้เคล็ดลับเยอะแยะมากมายนะคะในการดูแลสุขภาพได้ง่ายๆที่บ้านเพื่อทำให้ตัวเราเองเนี่ยห่างไกลจากโรคร้ายทุกประการนะคะคุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะเราควรที่จะนั่งสมาธิสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะคะแล้วก็สวดมนต์สักนิดก่อนนอนนะคะนอกจากที่เราจะได้อานิสงส์ผลบุญแล้วนะคะจะทำให้เราเนี่ยอารมณ์ตกตะกอนนะคะและทำให้เราหลับได้ลึกขึ้นและก็ได้ยาวนานขึ้นค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้นะคะผ่านทาง Facebook มหัศจรรย์แห่งปัญญาหรือว่าทาง YouTube วัดพระรามเก้าเป็นภาษาอังกฤษค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วไข่มุกก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
มาสังเกตอาการ